มันคืออะไร มันคืออะไร เธออยากรู้ไหม ว้าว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  บี ซี ดี สำหรับฝึกเขียน ว้าว Orange Pineapple Banana Grape Mango Lemon Apple Watermelon แฮ่โคตรเจ๋งเลย ทำมาได้ดีมาก อืม ฝึกเขียนนะนะ ชุดภาษาอังกฤษงั้นเหรอ แล้วก็เลขหนึ่งถึงสิบ ว้าว อ๋อ มีเกมให้เล่นด้วยเหรอ มีเกมให้เล่นด้วยนะ อืม สนุกแน่นอน อือหือ อันนี้ล่ะ Interest อ๋อ ฝึกวาดรูป เข้าใจพวกเลขาคณิต โอ้ สนุกจริงๆ โอ้ เป็นการวาดรูปแบบง่ายๆ โอ้ มีเกมให้เล่นด้วยนะ ก็วาดรูป อืม เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเค เหมาะสำหรับเด็กสุดๆ อันนี้ก็เป็นชุดปากกาแถมมาให้สินะ โอ้โห มีไส้แถมมาให้บานเบอะเลยนะ คุ้มอ่ะ ชุดเนี้ย